สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในรายวิชาสังคมนะครับ เรื่องบทบาทของอาชีพต่างๆในชุมชน เรามาดูภาพตัวอย่างครับ เราว่าอาชีพที่อยู่ในภาพนี้เป็นอาชีพแบบใดครับ ประเภทไหน ในภาพนี้ครับ นักเรียนคิดว่าเป็นอาชีพอะไร หัตถกรรมนั่นเองครับ ดูรูปต่อไปเลย ภาพนี้เป็นอาชีพลักษณะไหนครับ ลักษณะการบริการ ต่อไปครับ ภาพนี้เป็นลักษณะอาชีพเกษตรกรรม ภาพนี้นะครับ ลักษณะอาชีพเป็นยังไงครับ เป็นคนกำลังขายผักเนาะ ลักษณะอาชีพก็จะเป็นพาณิชยกรรม บทบาทของอาชีพเกษตรกรรม อ่ะ บทบาทของอาชีพเกษตรกรรมครับ มาดูกันว่าบทบาทเขาเป็นยังไงครับ บทบาทของอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ก็จะเป็นการเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ การประมง และก็การป่าไม้ ลักษณะอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่สำคัญดังนี้ อ่ะ หนึ่ง สภาพภูมิ สภาพภูมิประเทศ สอง แรงงานต้องมีความรู้ความสามารถด้านเกษตรกรรมเป็นอย่างดี สาม ทุนซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เป็นภูมิปัญญาของชุมชน สี่ ผู้ประกอบการเป็นคนในชุมชน มาดูครับ อาชีพตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น อาชีพปลูกผลไม้นะครับ สินค้าที่ได้จากอาชีพนี้ก็คือผลไม้ต่างๆ เช่น ส้ม และก็กล้วย อาชีพเลี้ยงสัตว์นะครับ สินค้าที่ได้ที่เกิดจากอาชีพนี้ก็คือ เนื้อหมู เนื้อไก่ และก็เนื้อวัวครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นอาชีพอะไรครับ เกษตร ลักษณะเกษตรกรรม อาชีพปลูกข้าว สินค้าได้ก็คือข้าวนั่นเอง ต่อไปครับ บทบาทของอาชีพพาณิชยกรรม พาณิชยกรรมหรือว่าอาชีพค้าขายนะครับ เรียกอย่างหนึ่ง ก็คือเป็นอาชีพที่เราจะพบเห็นได้ทั่วไปในแต่ละชุมชน อาชีพค้าขายที่มีมากที่สุดในชุมชนนะครับ เช่น ค้าขายของชำ ขายผักผลไม้ ขายอาหาร ขายเสื้อผ้า และขายยารักษาโรคเป็นต้นนะครับ ในชุมชนของนักเรียนมีอาชีพพาณิชยกรรม หรืออาชีพค้าขายอะไรบ้างครับ นึกออกไหม อ่ะทีนี้มาดูครับว่าตัวอย่างอาชีพอะไรบ้างครับที่เป็นพาณิชยกรรม เช่น ตัวอย่างอาชีพ ขายอาหารนะครับ สินค้าที่เกิดจากอาชีพนี้ก็คืออาหารตามสั่ง ตัวอย่างอาชีพขายเสื้อผ้านะครับ สินค้าที่ได้จากอาชีพนี้ก็คือเสื้อผ้าครับ อ่า นี้เป็นเขากำลังขายอะไรครับ ขายเงาะเนาะ อันนี้ก็คืออาชีพขายผลไม้นะครับ สินค้าจากที่เกิดจากอาชีพนี้ก็คือผลไม้ครับขายผลไม้เรา อ่ะ นักเรียนรู้ไหมครับว่าอาชีพหัตถกรรมมีลักษณะอย่างไร อาชีพหัตถกรรมนะครับ เป็นอาชีพที่ต้องอาศัยแรงงานฝีมือในครัวเรือน วัตถุดิบก็เป็นทรัพยากรที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆ และใช้เทคโนโลยีที่เป็นความรู้ที่สืบทอดต่อกันมาจากบรรพบุรุษ ผลิตผลจากการทำอาชีพหัตถกรรมเป็นประเภทข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันครับ อ่ะ มาดูบทบาทครับ บทบาทก็อย่างที่ครูได้พูดไปขั้นต้นครับ ก็ส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นอาศัยแรงงานฝีมือในครัวเรือนนะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบทรัพยากรที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆครับ แล้วก็ใช้ความรู้ด้านเทคโนโลยีที่สืบทอดมาครับ ประดิษฐ์เป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับเครื่องของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน มาดูตัวอย่างอาชีพครับ ในลักษณะของอาชีพหัตถกรรม การทำเสื้อมัดย้อมนะครับ สินค้าที่เกิดจากอาชีพนี้ก็คือเสื้อมัดย้อมธรรมชาติ อาชีพทอผ้านะครับ สินค้าที่เกิดจากอาชีพนี้ก็คือผ้าไหมมัดหมี่ อันนี้นะครับเป็นภาพนะครับที่คนกำลังทำร่มนะครับ เป็นอาชีพหัตถกรรมนะครับ สินค้าพวกนี้ครับก็ใช้แรงงานฝีมือในครัวเรือน แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ในการทำเนี่ยก็จะหาได้ในท้องถิ่น หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือว่าชื่อย่อนะครับ โอท็อป เป็นกลุ่มเป็นการรวมกลุ่มเพื่อสนับสนุนการผลิตสินค้าที่มีลักษณะเฉพาะในท้องถิ่นนะครับ ก็คือเป็นการเอาสินค้าลักษณะถิ่นอย่างเช่น ถ้าของพนัสโอท็อปของเราก็จะเป็นจักสานครับ ตัวอย่าง โอท็อป เช่น ออมสินหมูตัวเมียผลิตจากกะลา ชาเจียวกู้หลาน มาดูครับ ต่อไปบทบาทของอาชีพบริการ อาชีพบริการนะครับ เป็นอาชีพที่ช่วยอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ นักเรียนทราบหรือไม่ว่าบุคคลที่มีอาชีพด้านบริการเป็นอย่างไร บุคคลที่มีอาชีพด้านบริการในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีอย่างเช่น ตำรวจ บุรุษไปรษณีย์ ครูพยาบาล และก็อื่นๆอีกมากมายครับ ที่เป็นอาชีพที่บริการคนอื่น มาดูตัวอย่างอาชีพครับ เช่น ช่างตัดผมนะครับ บริการที่เกิดจากอาชีพนี้ก็คือบริการตัดแต่งทรงผม ตัวอย่างอาชีพช่างเสริมสวยนะครับ บริการที่เกิดจากอาชีพนี้คือบริการเสริมสวย อ่านี่เป็นภาพอะไรครับ รถสองแถวนะครับ อาชีพขับรถสองแถวครับ การบริงานบริการที่เกิดจากอาชีพนี้ก็คือการขนส่งนะครับ หรือว่าการ ขับรถให้เรานั่งนะครับ อ่าทีนี้ครับเรามาทำใบงานครับ ใบงานในวันนี้นะครับจะอยู่ในหน้าที่ สามสิบแปด กับ สามสิบเก้า นะครับ อ่าสามสิบแปด ครับ แต่ว่าในนี้จะไม่มีนะครับ สามสิบแปด เนี่ย ได้เรียนเปิดหน้า สามสิบแปด มาครับ คำชี้แจง สามสิบแปด นะครับคำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยสำรวจลักษณะอาชีพสินค้าและบริการในชุมชนของตนเอง ลักษณะอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ตัวอย่างอาชีพมีอะไรบ้าง อ่า มีเต็ม มีเยอะแยะเลยนะครับ นักเรียนก็เขียนออกมาครับว่าเป็นอาชีพอะไรนะครับ อ่า มีทั้งหมด สี่ สี่นะครับ ครูก็ได้พูดหมดแล้ว เราก็ลองหามาดูนะครับ มีหัตถกรรม มีเกษตรกรรม หัตถกรรม พาณิชยกรรม และก็บริการนะครับสำหรับในหน้า สามสิบแปด ก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ ไม่ยากนะครับ ทีนี้ครับมาดูในหน้า สามสิบเก้า สามสิบเก้า ครับ มาดูกัน สามสิบเก้า เนี่ย เขาให้เราเนี่ยครับคำชี้แจงให้นักเรียนอธิบายบทบาทของอาชีพต่างๆนะครับ ในชุมชนพร้อม ตัวอย่างอาชีพ เรามาดูพร้อมกันเลยครับ อ่ะ ผมจะไปพร้อมกันนะครับ มาดูครับ บทบาทของอาชีพในอาชีพเกษตรกรรมมีอะไรครับ บทบาทของเขานะครับในอาชีพเกษตรกรรมก็ บทบาทก็คือการเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ การประมง และก็การป่าไม้นะครับ เป็นอันนี้ครับจะเป็นลักษณะแล้วก็บทบาทของอาชีพเขานะครับ เป็นอาชีพที่ผลิตสินค้าที่เกี่ยวกับการเกษตร การปลูกสัตว์เลี้ยงสัตว์ประมงครับ นี่คืออาชีพเกษตรกรรม ตัวอย่างเช่น ชาวนา ชาวสวน ชาวไร่ นะครับ เป็นต้นนะครับ หรือแม้แต่ อาชีพทำบ่อปลานะครับ บ่อปลาเลี้ยงกุ้งนี่ก็ใช่เหมือนกัน เป็นอาชีพเกษตรกรรม อันที่สองครับ บทบาทของอาชีพพาณิชยกรรม บทบาทของอาชีพพาณิชยกรรมเนี่ยครับ เป็น อาชีพ ที่เกี่ยวกับการค้าขายนะครับ ค้าขาย ในค้าขายของต่างๆนะครับ ขายของให้กับผู้บริโภคนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ อ่า ขายของชำ ขายผัก แม่ค้าขายผลไม้ อ่า แล้วก็แม่ค้าขายอาหาร ขายเสื้อผ้า แล้วก็ขายยารักษาโรคครับ สามครับ หัตถกรรมบทบาทนะครับ บทบาทของอาชีพหัตถกรรมเนี่ยก็จะเป็นอาชีพที่ผลิตนะครับ ผลิตเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ จากทรัพยากรที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับ ส่วนมากหัตถกรรมอาชีพประเภทลักษณะหัตถกรรมเนี่ยจะ ทำสินค้าที่เป็นข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ บทบาทของเขา สินค้าที่ได้นะ ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่นนะครับ ปั้นหม้อ อาชีพปั้นหม้อ อาชีพจักสาน อาชีพ ย้อมผ้า หรือว่าทอผ้าแบบ ใช้แบบโบราณนะครับ ทอผ้าแบบดั้งเดิมนะครับ แล้ว มาเนี่ยครับ ต่อไปครับ อาชีพบริการ บทบาทของอาชีพบริการครับ คืออะไร บทบาทของอาชีพบริการนะครับ ก็คือช่วยอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆนะครับ ให้กับ ผู้ใช้บริการนะครับ อย่างเช่น คนขับแท็กซี่ อาชีพตัวอย่างเช่น คนขับแท็กซี่ คนช่างตัดผม ครู ตำรวจ พยาบาล เจ้าหน้าที่ธนาคาร แคชเชียร์ ที่ร้านสะดวกซื้อครับ คุณหมอก็ใช่ครับ แล้วนักเรียนคิดว่ามันยังมีอาชีพอะไรครับ ที่ทั้งสี่อันนี้ที่ทั้งสี่ลักษณะนี้ที่ครูบอลยังไม่พูดถึงเกษตรกรรม พาณิชยกรรม หัตถกรรม บริการ ยังมีตัวอย่างอาชีพอะไรครับ ที่ครูบอลยังไม่ได้พูดถึง นักเรียนลองใส่มาเพิ่มนะครับ ครูคิดว่านักเรียนคนเก่งครูเนี่ยน่าจะ หามาได้เยอะมากเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ครับ วันนี้ก็จบบทเรียนนะครับ ในวิชาสังคม ในเรื่องนะครับ ลักษณะอาชีพนะครับ ต่างๆในชุมชนนะครับ บทเรียนครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นบทเรียนเรื่องการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจในชุมชนนะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับ วิชาสังคมขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ